สวัสดีครับเพื่อนชาว biker ขอต้อนรับสู่ช่อง BankSpecter อีกแล้วนะครับ เราก็ยังกลับมาอยู่กันที่เจ้า Honda CB400 Four ผมอาจติดพูดว่า Super Four ไง แต่ว่าคันนี้มันเป็น Four เฉยๆนะครับ ก็คือทรงโชกุนพอดี มีเหมือนว่าเป็นพี่คนหนึ่งนะเขาเป็นคนปั้นคันนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าตัวนี้คือโชกุนนะครับคือตัวโชกุนแสดงว่าผมถูกแล้วแหละข้อมูลผมถูกแล้วมันคือตัวโชกุนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา รีวิวการขับดีกว่าเนาะเพราะว่ารอบคลิปที่แล้วเนี่ยผมรีวิวเรื่องตัวรถไปแล้ว ส่วนอันเนี้ยเรามารีวิวการขับขี่นะครับ คือผมบอกก่อนว่า อันเนี้ยรีวิว ในฐานะรถทำนะ รถที่ทำแบบผมจะบอกว่าไงดีวะรถที่ทำแต่งแบบเนี้ย จะพูดอะไรของผมเนี่ย รถที่แต่งแบบเนี้ยเพราะว่าคันนี้มีเกียร์โยงนะครับมีเกียร์โยงของโค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแฮนด์เดิมนะครับแต่ว่ามีการใส่จกปลายแฮนด์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เบรกก้านเหรียญแล้วก็คลัตช์ CRG ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากอะไรอ่ะเครื่องผมที่ลองขี่เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ย ผมว่ามันมี ความสุขุมแบบ มันไม่ aggressive เลย ถ้า aggressive แบบมันจะเป็นเหมือน Super Four ที่แบบ กดปุ๊บมากดปุ๊บมาแต่เนี่ยกดแล้วค่อยๆมานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยบอกก่อนว่า คือผมเซ็ตคาบูเป็น standard เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วคันนี้มีการใส่กรองเปลือยมามันก็อาจจะทำให้ ความ aggressive เนี่ยมันหายไปเพราะว่าจริงๆเนี่ยการใส่กรองเปลือยนะครับจะต้องมีการไล่ น้ำมันและอากาศใหม่นะครับแต่ว่าเนี้ยน้ำมันมันเป็น standard ไงอากาศก็ standard มันก็อาจจะแบบมันไม่กระโชกโฮกฮากเกินไปอ่ะมันก็ยังแบบ เขาเรียกอะไรมันมีความแบบหน่วงนิดนึงหน่วงเพราะว่า อากาศอาจจะเยอะเกินมีการใส่กรองเปลือยนะครับมันต้องการน้ำมันที่มากขึ้นนะเพราะว่าอากาศเยอะขึ้น แต่ถามว่าขับดีไหมผมว่าขับกำลังโอเคนะ แล้วผมก็ลืมบอกไปว่า เหมือนรถคันนี้มันมี5เกียร์เว้ยไม่ได้6ถ้าเป็น Super Four ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือน Super Four มี6นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Four โชกุนเนี่ยมันมี5นะ หรือเปล่า น่าจะนะครับ น่าจะมี5นะ เดี๋ยวผมขอ เลยไปหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้ตรงนี้นะครับรถมันเยอะช่วงตรงเนี้ย เนี่ยมันจะค่อยๆไปนะครับ อันนี้คือเกียร์สุดแล้วนะเกียร์น่าจะเกียร์5นะถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจอดให้นับเกียร์อีกรอบหนึ่งนะแต่ผมเนี่ย ตอนเนี้ยคือมันเกียร์สุดท้ายแล้วอะ เนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆนะแต่คือแบบโอ้โหล่อมา 6-7 พันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบอื่นๆนะมันเหมาะกับการที่ เป็นรถขี่เรื่อยๆไม่เหมาะกับการขี่แบบ หวดอ่ะจะว่าหวดแล้วกัน เพราะว่าถ้าขี่ความเร็วประมาณเมื่อกี้แล้วแบบไปโห 7-8 พันรอบเนี่ย NC ถ้าเป็น NC หรือว่า CBR 400 นะครับผมมันไปไกลแล้วอะ แต่เนี้ยมันแบบเอื่อยๆเรื่อยๆนะครับแบบชิวๆ แล้วบอกก่อนว่ารถไม่มีสถานอ่ะ ไม่รถไม่มีความสถานอะไรนะขี่ไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวขอไปไกลนิดนึงนะตรงนี้รถเยอะนะครับเพราะว่าผมจะจอดแล้วก็นับเกียร์ผมก็ลืมนับเกียร์เลยเมื่อกี้ แล้วก็อย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมรู้สึกว่ามัน control ง่าย กว่า Super Four คือมันอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่ารถมันหนักกว่า Super Four เวลาเข็นหรือว่าอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนักอ่ะมันจะไม่เหมือน Super Four ทั่วไปอ่ะ ถ้า Super Four เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข็นง่ายเข็นเบาอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าคันนี้มันหนักมากเลยอ่ะ แล้วก็แต่ว่าการขับขี่เนี่ยมันก็แบบ ไม่ได้ยุ่งยากนะ control ง่ายมาก ด้วยความที่คันนี้เป็นเกียร์โยงด้วยยิ่ง control ง่ายเข้าไปใหญ่เลย ถ้าเป็นพักเท้าธรรมดาเนี่ยพักเท้าเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแบบ มันอาจจะ control ง่ายกว่าก็ได้นะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน หรือผมชินกับพวกเกียร์โยงก็ไม่รู้เพราะว่าเราชินกับการขี่พวกรถสปอร์ตเนี่ยรถสปอร์ตเนี่ยเดิมๆมันก็จะแทบจะเป็นเกียร์โยงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในแบบสไตล์ ไอ้ที่เขาเรียกอะไร naked เหรอ naked cruiser ไม่ได้ดิ cruiser ต้องเป็น chopper ดิ ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเรียกว่ามัน naked แล้วกันนะ เนี่ยการแบบการเอียงการอะไรซิกแซกเนี่ยมันง่ายนะ แล้วจริงๆเนี่ยคันนี้ผมลองไปขี่ตอนรถติดเลยนะ มันขับง่ายมากเลยอ่ะขับง่ายกว่ารถสปอร์ตเยอะเลย เนี่ยผมจะขี่เรื่อยอย่างนี้นะ อันนี้มันเกียร์สุดท้ายแล้วไงแล้วเครื่องมันแบบ 5,000 ผมก็รู้สึกว่ามันลั่นแล้วนะ ไอ้ความเร็วข้างซ้ายเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันตรงหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าไมค์มันแข็งมากเลย ผมจะลองกดดูสักหน่อยนะ เนี่ยความเร็วประมาณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไปประมาณ80กว่าไม่ก็100แล้วนะครับแต่ว่าไมค์เนี่ย มันอยู่แค่60เองอะผมว่ามันแข็งอะ แต่เสียงนี่อย่างเล้าเลยอะ Control โคตรง่ายผมบอกเลย control ง่ายมาก แล้วก็ position การนั่งนะ การนั่งในตำแหน่งที่คันนี้ใส่เกียร์โยงนะครับ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าลำบากหรือเมื่อยเลยนะ ผมว่าแม่งสบายกว่ารถเดิมอีกอะ ผมคิดว่ารถเดิมเนี่ยขาได้อยู่ประมาณเครื่องประมาณเนี้ย แต่เนี้ยมันถอยไปข้างหลังอะเหมือนขี่รถสปอร์ตอะ ผมว่าผมแม่งแบบ ขี่สบายสบายเลย แล้วตัวไม่ไหลเลยนะ เวลาเบรกเบรกอะไรตัวก็ไม่ไหลนะ ถ้าเป็นพวก VFR CBR เนี่ยเวลาเบรกตัวมันจะไหลไง แต่เนี้ยเบรกตัวก็ไม่ไหลขี่ก็สบาย แต่ถ้าจะถามหาเรื่องขุมกำลังเครื่องความแรงเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ เนี่ย อันนี้อยู่เกียร์สุดท้ายแล้วผมบิดนะ เนี่ย มันเหมือนว่าแบบ มันใช้แรงปลายอะแรงต้นมันไม่มีนะครับ นะพยายามบิดนะ 7,000 รอบ เนี่ย 8,000 8,000เสียงแบบเสียงโคตรสะใจอ่ะ และเสียงคาบูมันดังมากไง เพราะว่าคันนี้ใส่กรองเปลือยไง เสียงคาบูเลยแบบสะใจเลยมันป๊อดป๊อดเลยอ่ะ เนี่ย ไม่อยู่80ผมคิดว่าความเร็วเมื่อกี้น่าจะมีประมาณ120อ่ะ120มีแน่ๆอ่ะ แต่ไม่ขึ้นถึง80โคตรแข็งเลยอ่ะ งงจัดเลย แต่เวลาแบบ บิดคันเร่งแล้วค่อยๆเปิดเป็นรอบเป็นรอบเนี่ยโหแม่งแบบเสียงมันเทคเปิดเลยนะ เพราะว่าเปเอาเปกองไงเสียงคาบูเลยชัดครับ และเสียงมันจะเปลี่ยนนั่นแหละเวลาเรากดนะครับ ครั้งแรกผมยังตกใจเลยตอนที่ผมทำวิธีแบบเมื่อกี้ นึกว่ารถมีเทคสรุปเลยยิงรถมันไม่มีวีเทคนะมันเป็นรถแบบธรรมดาวาล์วธรรมดา นี่โอ้นี่อยู่ตรงนี้ โคตรนุ่ม ถ้าเป็นรถผมเนี่ยผมจะยืนเว้ยผมจะยืนจะออกจากรถเพราะว่ารถผมมันเด้งไงโช้คมันแข็ง แต่คันนี้นุ่มนวล นุ่มนวลมาก แต่ผมจะจอดไว้นึงนะเดี๋ยวผมจะ วัดเกียร์ดูก่อนว่าคันนี้มันมีกี่เกียร์ ผมว่ามันมี5จริงๆว่ะงั้นนับใหม่อันนี้อยู่เกียร์1นี่อันนี้เกียร์ว่างนะครับ อ่ะอันนี้เกียร์1นะครับ2 3 4อันนี้อยู่4อยู่นะครับ5มี5จริงด้วย ผมก็ว่าผมรู้สึกว่าเกียร์มันหมดไวไป สรุปมี5เกียร์นะครับตัวโชกุนตัวนี้ แล้ววันนี้บอกก่อนว่าวันนี้ อากาศมันแบบ มันเหมือนว่ามันอุ่นขึ้นนะแต่ตอนเย็นนะครับผมรู้สึกว่าเย็นมันก็เย็นปกติแหละแต่ว่ากลางวันเนี่ยมันจะร้อนนะครับ ก็เลยเอาช่วงต้องเอารถมาลองช่วงไหนเอาจริงนะ หลังจากไอ้คลิปแรกของคันนี้ผมอัดไปแล้วผมก็เอาไปลองขี่จะรีวิวต่อสรุป แบตกล้องไม่มี ลืมชาร์จแบตกล้องเฉยเลยก็เลยต้องมาอัดอีกวันหนึ่งนะครับ โอ้ยอยากได้จริงเลยคันนี้ แล้วทรงมันโคตรเท่เลย ทรงแบบทรงประมาณนี้ผมไปนึกถึงเลยป่ะ ทรงแบบพวกโบโซสกุอ่ะ แม่งเฟี้ยวมากอ่ะ แต่ผมจะค่อยๆเร่งนะตอนนี้6ก็ประมาณ 5,000 6,000 นะ เนี่ยเวลาดึงนะครับมันมาเหมือนกันนะ อันนี้กดละ เนี่ยมันดึงนะมันไม่ใช่ไม่ดึงนะครับ อารมณ์ง่ายๆก็คือ อย่าขี่ช้าก็ขี่ได้รถไม่สถานอย่าขี่เร็ว รถก็พร้อมที่จะไปเหมือนกัน มันไม่ได้ว่าแบบมันเอื่อยเลยขนาดนั้นนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปั๊มปตท. ปั๊มนี้ผมไม่ได้มานานมาก จอดตรงนี้แล้วกัน วันนี้รถน้อยนะครับรถน้อยเราก็ ถ้ารถน้อยเราก็จอดช่องพวกนี้ได้นะแต่ถ้ารถเยอะนะครับเราต้องไปจอดในที่ที่มอไซค์นะที่เขาจัดไว้สำหรับจอดมอไซค์นะครับ <coughs> นี่แต่คันนี้พัดลมทำงานปกติด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ คงมีประมาณนี้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวตัวเต็มเจ้าคันนี้นะก็สามารถ กลับเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ